บาลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยช่วยเหลือชีวิตมนุษย์อันนี้เป็นมหากุศลยิ่งใหญ่นะครับ ที่เราทุกคนสมควรสร้างและพุทธคุณและประการภายภาคเบื้องหน้า
วัดสมานวันนี้พี่รันพามาวัดสมานนะคะ
เราจะได้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยหรืออยากเจ็บไข้ได้ป่วยมหากุศลนี้
โอ้คนเต็มเลยค่ะ มาวันนี้
จะได้ไปตัดรอนกรรมในอุปสรรคยิ่งขึ้น
มาเที่ยว วัดสมานฉะเชิงเทรานะคะ
สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาบริเชิญบริจาคที่ศาลาพ่ออาจารย์
พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้พี่รันก็กำลังจะพามาดูนะคะ
หรือตามจุดที่ทางวัดจัดไว้บริจาคจุดไหน
ค่ะมา โอ้ของขายเพียบเลยค่ะ
เราก็ตรงตรงจุดนั้นไปบูชาเลยนะครับ
เนี่ยเห็นไหมคะ เออ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับร่วมการเดินช่วยพระอาศีหรือผู้เกี่ยวกับสถานการทางบ้านเรือน
เห็นแล้วก็จะได้นี่ มากันสี่คนค่ะเออครอบครัว
มีผลเรื่อง
มีหมากมีภูด้วยนะคะ
ตัวเองที่
เนี่ยเขาขาย
เรา
นี่องค์ใหญ่ที่สุด
หรือเกี่ยวกับเรื่องชุมชนต่างๆครับเป็นต้นว่าปลูกบ้านขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน
โอ้ บ้านเราก็เป็นแบบนี้นะพี่รันว่าเออวันนี้ก็จะลงคลิป
หรือถอยรถอันนี้มาปรึกษาหารือได้กับท่านเจ้าวรเสนะครับ
มาเที่ยววัดสมานค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะมา
ท่านเจ้าวรเสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาวนาศาสตร์อาจารย์วโรบุตรหาได้ด้วยการของ
ไหว้พระ พิฆเนศใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะแต่ไม่เห็นหน้าพี่รันหรอกค่ะ ก็คงจะเห็นเอ่อ ของแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่หมวกสวยงามมากเลย โอ้ยใบนี้ก็สวยนะเนี่ยเออพี่รันก็มีใบนี้แล้วเนาะอืม สวยมากเลย แต่พี่รันก็ซื้อนะคะใหญ่ ใหญ่มากร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบใบละร้อยยี่สิบอืม สองข้างทางก็เป็นที่ขายของนะคะ เดี๋ยวพี่พี่รันก็จะไปถ่ายตรง แปดนาทีจะทันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้มีของขายเยอะอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามนะลูก เออ นี่ มาตรงนี้ก่อน อืมโอ้ยรัชกาลที่ห้าจุฬาลงกรณ์ รูปสวยงามมากเลย อืม นะคะ แล้วก็ รอเก้านะคะรอเก้าเออรอเก้าของพระของเรานะคะ รอเก้าของเราก็จับช้างนะคะคู่บ้านคู่เมืองนะคะ อืม กรม หลวงชุมพรเขตอุดรถ้าจับโอเคนะคะพี่รันว่ามาเอาเป็น นี่ก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะโอ้รูปเขาสวยงามมากเลยนะคะ อืม รูปทำสวยงามมากเลย พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ อืม โอเคนะคะ อืม มาถ่ายรูปดูก่อนโอ้แต่ตอนนี้ของพี่รันมีแล้ว อยู่ที่บ้านนะคะ รัชกาลที่ห้า อืม มีแล้ว แต่ข้างในเป็นรู้สึกเยอะมากเลยนะข้างใน อืม โอ้ ปิ้งย่างก็เพียบเลย ปลาหมึกสับ เออ แต่เขาขายข้างในเหมือนกันดูน่าจะขายดีนะพี่รันว่า คลิปนี้ ทานมาเรียบร้อยแล้วลูกชายไปไหนก็ไม่รู้ อืม มีมะพร้าวสองข้างทางก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยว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 อยู่ไหนกันคะเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะคะ โอ้โหคนเยอะมากเลยเห็นไหม นะ เห็นนะคะ
ที่ตรงนะครับที่ตรงแก้ดีตรงให้พระราหูนะครับ
นี่ขนาดเป็นโควิดนะเนี่ยโควิดคนก็ยังเพียบเลยนะคะ น่าเที่ยวไหมคะเนี่ย
ด้านหน้าพระราหูช้างสามเสียนอยู่ที่ตรงข้ามกับวังอยู่หน้าที่ได้เกิด
ฉะเชิงเทราลงคลิปนะคะแปดนาทีเอาแค่แปดนาทีนะคะ
และที่พระราหู
วันนี้น่าจะได้สักสองคลิปอืม
มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้นะครับว่าวิธีนั้นว่าแก้ดีตรงทำอย่างไรเมื่อท่านไหว้แก้ดีตรงแล้ว
น่าจะได้สองคลิปนะคะ ก็เอาลงคลิปไปก่อนนะก็ไลฟ์สดไปด้วยลงคลิปไปด้วยนะคะแปดนาที
ท่านก็ฝากวัตถุมงคลแก้ดีตรงเสริมดวงสมเด็จองค์พระธาตุห้าวัดมีสองจุดด้วยกัน
ของขายค่ะเพียบเลยตัวละห้าสิบบาทสามตัวร้อย
อยู่วัดที่กำลังร่วมกันท่านเข้ามากราบนมัสการร่วมกัน
อือ
เข้ามาส่งพระเจ้าบูชาได้เลยครับวัตถุมงคลเป็นตรงเสริมดวงมีหลายอย่างด้วยกัน
ดู ไหนเดียวอยู่ไหนอะ
จุดที่สองที่ท่านองค์ที่นอินตาประธานบุญในพิษณุโลกท่านที่ตามพระราชาองค์เจ้าแม่กวนอิม
ซื้อเสร็จหรือยังโอ้โหกว่าจะซื้อ นี่ชุดสมัยโบราณของเรานะคะอืมผ้าถุง
องค์พระพรหมองค์พุทธองค์พระตาองค์เทพวิญญาณด้านนั้นก็ไปแวะชมพระเจ้าบูชาพระที่ด้านหลัง
โอ้ผ้าถุงนะคะพี่รันใส่แบบนี้ใส่จะ
องค์เจ้าแม่กวนอิมดาพันบุตร
ใส่ใส่ใส่ไลฟ์สดนี่ไหมเนี่ย
มีวัตถุมงคลแก้ปีชงเสริมดวงอยู่ทั้งสองจุดนะครับ
โอ้ ยพี่ไซค่ะ
สำหรับผู้ที่ประกาศขอพรขอพรด้านนั้นก็ขอเรียนเชิญเข้าไปเยี่ยมชมภายในพระวิหารพระปก
โอ้ยใส่ไลฟ์สดนะคะเนี่ย เออสวยงามมากเลยนะคะ
ซึ่งมีเรื่องต่างๆมากมายมีพระธาตุยาคุณตรงพระพิฆเนศปางต่างๆและมีปางหลวงพระองค์ด้วยนะครับ
ก็ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะ แล้วก็มีปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไรนะกันกันมีของขายค่ะมีของขาย
ขอเรียนเชิญท่านมาเลย เพื่อไปกราบขอพรองค์เทพ พระธาตุเจ้าเก่าสวยทำไมพระราชาพระปกนะครับ
ดูสิคะ คนเพียบเลย
สำหรับผู้ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องและวัตถุมงคลของทางวัดก็ไปเช่าได้ที่ด้านหลัง
นี่ เห็นไหมคะเนี่ย ปลาอะไรคะ
องค์พระพิฆเนศปางรองหรือคุณหลวงพิษณุโลกก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปกราบนมัสการ
ปลาสลิดน่าน่าน่าซื้อไปกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวขาออกซื้อได้ไหมลูก
องค์หลวงพ่อเพื่อโสธรห้าพี่น้องอยู่ตรงข้ามกับพระโบสถ์หลังใหม่
อืม
ท่านที่ไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตแถวชีวิตโตบริเวณด้านนั้น
โทรศัพท์ใครนี่ แม่ค้าเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อ
ก็ไปแวะกราบนมัสการองค์หลวงพ่อเพื่อโสธรห้าพี่น้องทั้งห้าองค์เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวมาซื้อ
เราขอเรียนเชิญท่านไปกราบไหว้นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
อะไรอืม อันนี้เอาแค่แปดนาทีก่อน
มีพระบรมพิษณุโลกลอยในแม่น้ำบางปะกง อันนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับพระโบสถ์หลังใหม่นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
แล้วก็มิกกี้เมาส์ตัวเริ่มเทิมเลยนี่
สำหรับท่านที่จะประกาศขอพรก็หมอชีวกวรพัฒน์หมอที่รักษาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล
โอ้
องค์บูชาอยู่ที่ศาลาบริเวณที่ข้างโรงพยาบาลในสถานีพระราชยุทธ
โอ้ยร้อนนะคะร้อน คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลย
พระศิวลีพระอาจารย์และหลวงพ่อทันใจขอเรียนเชิญไปกราบไหว้สักการะขอพรนะครับ
พี่รันต้องมาหลบหลบหลบนี่ เออพี่รันชอบทานอะไรรู้ไหมได้เห็นไหมคะ อืม
และขอเรียนเชิญท่านไปเช่าขอพรองค์พระธาตุอินแสนนะครับองค์พระธาตุอินแสนก็อยู่ใกล้ๆกับศาลาหมอชีวกสำหรับท่านที่จะไปเช่าบูชาองค์พระธาตุอินแสน
อันนี้เขาเรียกอันนี้อ่าอ่า ไอ้ หน้าผาลำเออค่ะ หวานกรอบแล้วก็ลูกไอ้นี่ อืม
หากนำบุตรหลานเล็กๆขึ้นไปกราบไหว้ข้างบนโปรดระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวรถมา
เนี่ยชอบทานมากเลยเขาเรียกอะไรนะ เออสลัดสุมาลี
และใกล้เคียงกันก็โปรดบูชาเสีย
หวานหวานเลยเนาะเดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะ
ขึ้น
เดี๋ยวผ่านมาแวะแวะแวะมาซื้อกลับขากลับ
ก็ขอเรียนเชิญกราบไหว้บูชาได้นะครับ
ผลไม้เพียบเลย น้อยหน่า โอ้โห
สำหรับท่านที่แก้ปีชงหลายปีอยู่ก็ขอเรียนเชิญไปกราบไหว้ขอพรองค์ปีชงกับองค์แท้สุริยะ
พี่รันไม่เคยเห็นนะลูกเบิ่มเทิมเลยลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากค่ะเนี่ย โอ้โห
องค์แท้สุริยะตัวนี้ไม่ใช่ประสิทธิ์เจ้าบารมีตามประธานบุญในพิษณุโลกเป็นนะครับสำหรับท่านที่แก้ปีชงหลายปี
ถ้าก็เอาไข่ไข่วัวไข่ควาย ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ไปกราบไหว้ขอพรช่วย
ไปแล้วนะคะ
ช่วงที่
เออตามมาค่ะ ตามมาตามมาดู โอ้ คลิปแต่ละคลิปนี่ ลงคลิปแต่ละคลิปนะคะนี่มีคนนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย อืมเดี๋ยวพี่รันก็จะไปไหว้ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่รันอธิษฐานไว้ว่าขอให้ได้มาครั้งหนึ่ง พระพิฆเนศ องค์ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหม อ่า องค์ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ โอ้เห็นแล้วไหมคะเห็นเป็นสีชมพู เอาพระพิฆเนศก่อนนะคะจากแปดนาทีแล้วอีกสองนาทีเองอืม เห็นไหมคะ ลงคลิปแปดนาที มันมีสีแดงด้วยเนาะโอ้โหคนเยอะเลยหลวงพ่อโต เออ ก็ให้รถมาเหอะ อืมนี่นี่นี่เวลา โอ้ยพี่รันก็จะได้ไหว้แล้วนะคะ เออ โอ้ยสวยงามมากเลย เดี๋ยวเวลาไม่พอพระพิฆเนศ สวยงามมากนะคะพระพิฆเนศ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกในโลกเลยนะคะ โลกาอืม นี่ อุ้ย สวยไหมคะ อืม นี่ พี่ไม่เออ นี่ค่ะสวยไหมสวยไหมคะอืม โอ้ท้องฟ้าวันนี้โอ้โห สีคราม นะคะ พี่รันพามานี่มีพญาโอ้ สุดยอดเลย พระพิฆเนศพระพิฆเนศเออนี่พี่รันอยากมามากเลยนี่แหละค่ะ พี่รันอยากมาน่าจะเกินเก้านาทีนะเนี่ยพี่รันว่า อยู่ที่ เห็นไหมคะ แล้วก็ พญานาค อืม พญานาคนะคะพญานาคโอ้ พญานาคนะคะ โอ้สวยงามมากเลย เดี๋ยว พระพิฆเนศเดี๋ยวขอทำคลิปขอลงคลิปก่อนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสาธุสาธุนะคะ โอเคนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าย้อนแสงหรือเปล่า ขอเห็นชัดๆนะคะท่าน ขอถ่ายเป็นที่ระลึกนะคะมาทั้งทีนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ สวยงามมากเลยโอเคเลยนะคะ